นมจีน สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มา มื้อนี้นางเอกสิพามากินขนมจีน น้ำยาป่าปลาแซลมอนนะคะ ลูกสาวนอนสะอึกสะอื้นอยู่นี่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันศีลนี่เนาะ ลูกชิ้นปลา ไม่ร้องลูก ไม่ร้อง ไม่ร้อง โอเคนะ โอเคนะ โอเค โอเคนะ เป็นยากๆ ค่ะมื้อนี้ มาเด้อ ผักขา แม่หิวข้าว อีหล่าอย่าเพิ่งไห้เด้อลูกเด้อ โอเค เฮ็ดแล้วใหม่ๆ เลยนะพี่น้อง แซ่บ ลูกก็ไห้สะอึกสะอื้นเนี่ย มื้อนี้สั่งพริกมา เผ็ดได้ใจ พริกไทย สั่งจากไทยมาแหละ ตัวแทน น้ำไปกองอยู่เพีย แม่กินข้าวก่อนนะ สามีไปประชุมอยู่ออฟฟิศมื้อนี้ ไปกันจ้า ลูกหลานก็สะอึกสะอื้น จ๊ะเอ๋ นางตกใจเสียงแม่เฮ็ดอันเก้าอี้ล้ม ต้องจั่งซี้นะ พริกเผ็ดดี กินกับผักขา เผ็ดดี เลิศบักพริกไทยบ้านเฮา บักพริกอยู่จีนมันบ่เผ็ดใส่จั่งใดก็บ่เผ็ดเนาะ จ๊ะเอ๋ลูก ไวรัสโคโรนาเนาะ ที่ว่าอันตรายที่สุดกลับเป็นที่ปลอดภัยที่สุดวินนี่ว่า แม่นอยู่จีนมันมีคนติดเชื้อหลาย แต่ว่าเมื่อเขารู้ว่ามีไวรัสอยู่ประเทศเขา รัฐบาลก็ค่อนข้างที่จะ control ได้ดีมากเลยพี่น้อง ก็คือพอรู้ว่ามีไวรัสอยู่จีนนี่แม่นบ่ ทุกคนก็ รัฐบาลเขาก็ให้กักโตเป็น 2 เดือนแล้วเนาะเนี่ยเนาะ ทำงานอยู่บ้านจั่งซี้เนาะ แล้วก็ร้านอาหารจั่งซี้ก็ปิด ผู้คนก็ต้องใส่หน้ากาก มาตรการเขาแบบ ถ้าย่างออกข้างนอกพอมีหน้ากากเขาเรียกตรวจ เขาสิถามเลยมาจากคอนโดใด มาจากแหล่งใด แอเรียใด คือเพิ่น เขาสิเช็คเบิดเลยเด้ คือบ่ใส่หน้ากากจั่งซั้นซี้ แบบกฎหมายเขาแรงอยู่จั่งว่า มันเริ่มดีขึ้นค่ะ แต่ว่าต่างประเทศแถวยุโรปนะจ๊ะ ไผสิคิดว่ามันสิไปเร็วปานนั้นเนาะ เหมือนผู้คนประมาทกันนะ เพราะมีโรคไวรัสกะบ่ได้ใส่หน้ากากกัน มันก็เลยมีผู้ติดเชื้อแบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ ด้วยความที่แบบว่าไผสิคาดคิดว่ามันสิมาเร็วปานนี้เนาะ ผัดประเทศจีนผัดผู้ติดเชื้อผัดคงที่อ่ะ เหมือนบ่ได้ เขาเรียกอะไรอ่ะ บ่ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คือแถวยุโรปแล้วนะคะ เหมือนมันอยู่ตัวแล้วเนาะ เพราะว่าผู้คนเขาก็เซฟตัวเอง เขาอยู่บ้าน อยู่เฮือน อยู่ไผอยู่มันค่ะ เป็นเหมือนเมืองร้างเลย เพราะว่าเขากลัวไง เขาก็เซฟเจ้าของก่อนเนาะ กักตัว ก็ใส่หน้ากากกันทุกคนเวลาไปตลาด เพราะแหล่งสถานบันเทิงร้านอาหารก็ปิดแม่นบ่ล่ะ ผู้คนก็อยู่บ้านกันจ้ะ มันก็เลยบ่ได้น่ากลัวแล้ว อยู่ปักกิ่งนะคะ ล้างมือบ่อยๆ ดูๆเอา เวลาออกข้างนอก อย่าไปสถานที่ที่คนพลุกพล่านจั่งซี้เนาะ เยอรมันก็ปิดประเทศแล้ว เหมือนจีนเขาอยู่ตัวแล้วไง บัดนี้มันไปประเทศอื่น บัดนี้โรคนะ <laughs> ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นแบบเรื่อยๆเนาะ โซนยุโรปนะ คักกว่าจีนอีกบัดนี้ ประมาทบ่ได้โรคอันนี้พี่น้อง ไปไสมาไสต้องใส่หน้ากาก อย่าสิว่าบ่ใส่ บ่ต้องไปกินร้านอาหงอาหาร เที่ยวผับบาร์ หยุดไว้ก่อนช่วงนี้ เที่ยวต่างประเทศ หยุดค่ะ อยู่เฮือนเมาะๆแมะๆ ปลาแซลมอน เวลาออกข้างนอกพวกวินนี่ก็พกบัตรน้อย พกไว้ ถ้าเขาเรียกตรวจ ไผบ่ใส่หน้ากาก เขาซุ่มตรวจเบิดละ เธออยู่แถวใด แอเรียใด คือบ่ใส่หน้ากาก เขาตามถึงหม่องเลยนะแม่ กฎแรงอยู่เด้อยู่จีน แต่ก็ถือว่าเขาอันนี้ดีอยู่ อยู่จีน พอรู้ว่าเกิดโรคอย่างเงี้ยเนาะ รัฐบาลเขาให้หยุดงานหมดเลย 2 เดือนน่ะ เงียบสงัด เพราะทุกคนกักตัวเก็บตัว มันดีต่อตัวเราเองแล้วก็สังคม มันบ่ได้ไปหาย่างเพ่นพ่านไปค่ะ หากินเที่ยวเพื่อนเนาะ ทุกคนต้องเซฟตัวเองอยู่แต่ในบ้าน พอถึงเวลาก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ตธรรมดา ไปซื้อของก็ซื้อมาเทื่อละหลายๆ จั่งบ่ได้ออกไปหลายรอบ อยู่แต่ห้องอะไรก็เบื่อ มีแต่กิน ก็เลยอ้วนขึ้นค่ะ <laughs> บางทีก็ฟังเทศน์อิติปิโส 108 ฟังเทศน์แล้วอยู่กับลูกอยู่ห้อง มาม่ามาเลเซียมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกอ่ะ วินนี่กินไปกล่องหนึ่งวัน เมื่อวานเมื่อก่อน กินหนึ่งกล่องโอเคนะคะมันก็ เผ็ดนั่นแหละ แต่วินนี่มื้อนั้นวินนี่ใส่ไปสี่ห่อ น้ำ เครื่องอย่างเครื่องปรุงสี่ห่อนะเหมือนน้ำซอสมันไปกองอยู่โอ้ยเผ็ดค่ะ ซองเดียวกับเผ็ดแล้วบัดนี้สี่ซองบัดนี้ มื้อวินนี่กินอัดคลิปนะ คนก็บ่ทั่วบัดนี้ เครื่องปรุงไปกองอยู่อ้อเนาะอยู่บัง เผ็ดว่าซั่นว่า เผ็ดร้อน หุ้นสามีก็ตก ตกทั่วโลกละ หุ้นลงหุ้นตกตอนนี้ ไวรัสเนาะ กระทบเศรษฐกิจไปหมดเลย ดวงแพทริกบ่ค่อยดีเนาะปีคนเกิดปีม้านะ เพิ่งสิซื้อคอนโดไป อยู่อันแอฟริกาเนี่ยนะ ซื้อต่อจากไอ้ กับหมู่นางนั่นแหละ ที่แรกก็มีคนเช่าอยู่บัดนี้ เขาย้ายออกบัดนี้ก็โอ๊ย พอดีหาคนมาเช่าใหม่อีก มีแต่แนวได้เสียเงิน ไปแล้วค่ะพี่น้อง เอาลูกกัน โอ๊ยบ่ทันได้อิ่มอยู่แม่มัวแต่ฝอย โอเคค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ กินต่อกันนะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มา แม่จะปิดกล้องกินต่อน้องโซเฟียแม่ยังไม่